Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Revengers กันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ผมเนี่ย ping บอกทุกคนอย่างดีเลยนะว่า ถ้าเกิดมันเปิด wave ลับแล้วเนี่ย ผมจะเอาเข้าให้นะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น ไอตอนที่เขาเปิดรับ wave อะ ผมหลับอยู่ แล้วมันตื่นเช้ามาคน ดี เอ็ม มาเต็มเลยแล้วผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ถ้าเกิดผมรู้ว่ามันจะเปิดรับ ซี ซี ตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามนอนดึกๆอะครับ เดี๋ยวผมเออ ก็ทักมา เดี๋ยวผมจะตื่นให้นานที่สุดนะครับ ถ้าเกิดผมรู้เนี่ยว่ามันเปิดตอนไหนเนี่ย ก็ช่างเรื่องนั้นกันไปก่อนนะครับทุกคน ผมจะมา reroll clan นะครับ ผมอยากได้ clan rare เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าผมจะใช้ไปประมาณกี่ Robux ที่ผมจะได้ clan ที่ผมอยากได้เนี่ย เออ มาก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เรามาลองดูนะว่าผมเนี่ย จะเสียกี่บาท เพื่อที่จะได้ clan rare อิชิดะ โอ้ ได้ clan อิชิดะนะครับ ไอ clan clan common ผมจำได้ clan common ไม่มี buff อะไรนะครับ อ๋อ มันมีบอกอยู่ข้างล่างนี่หว่า นี่ไง rare clan ฮานางากิ ซาโนะ บาจินะครับ ริวกูจิน ริวกูจิ มันมีไม่กี่ clan เองนะครับ ก็ มาสุ่มเรื่อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้โห common อีกแล้ว นิชิมุระ อืม คิมุระ อ่า ยังนะครับ ยัง ยังไม่ถือว่าเกลือ สุ่มไปห้าครั้ง โอกาวะ ฟูจิฮาระ โอ้ หายไปแล้วพัน Robux อืม โอ้ ไม่ ไม่น่าเกลือนะครับ มันต้องได้สัก clan หนึ่งอะ ขอสัก clan หนึ่ง ว้าว มา เอาอีก มัตสึริ มัตสุอิ อืม ยังครับ ยัง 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 เอ้า กดไม่ได้ ได้แล้ว นึกว่าเซิร์ฟค้าง คุโดะ เอาอีก <laughs> สองพัน Robux ผ่านไป โมริ เออ clan rare อยู่ไหน เอ้ย ได้แล้ว เย่ ฮานากากิ ได้ฮานากากิ skill มี skill เข้ามาในกระเป๋าให้ผมปะเนี่ย อืม ผมไม่รู้ skill มันใช้ยังไงเนี่ย แต่ผมจำได้ว่าไอ้ skill ของไอ้ clan นี้เนี่ย มันทำให้ผมเกิดใหม่ได้อะแบบมันตายไปแล้วลุกขึ้นมาเลือดครึ่งหลอดนะครับ ไหนลองทดลองดิ ผมจะไปตามหาคนที่จะมาทดลองพลังนี้กับผม ผมมาให้ เอ็น พี ซี ต่อยให้น็อกเลยดีกว่ามา เอ้ยนี่อะไรเนี่ย คนเหรอ ไม่ใช่อะ ปล่อยมันไปอืม ฆ่าผมหน่อยเอ้า เอ้า อะไรอ่ะเอามา Stop I am sorry I don't want to deal with gang please อ๋อผมมีแก๊งมันเลยไม่กล้าสู้กับผม อืม อ๋อโอ้โหถ้าเกิดอยู่ในแก๊งแล้ว เอ็น พี ซี ไม่สู้กลับด้วย เพิ่งรู้อะเนี่ย ไหนเดี๋ยวดิอืม อ่ามันวิ่งหนีหมดเลย โอ้โอ้ ไหนลองน็อกดิ น็อกมี เคนูบเออ อือ ผมอยากรู้เหมือนกันในแคนนี้มันลุกขึ้นมาแล้วจะแบบ เลือดเหลือประมาณไหน อือเอ้ยลุกเองจริงด้วย นี่ไงมันลุกขึ้นมาครึ่งหลอดนะครับ เอ้ยมันมันน็อกไปแล้วเอ้ย เอ้ย <laughs> ตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับทุกคนผมกลับมาในเซิร์ฟเอเชียผมจะได้ไล่ต่อยคนแบบ นุ่มนวลง่ายๆนะครับไม่ต้องไปไล่ตีหลังเพราะว่าเซิร์ฟ lag แม่ง hitbox อยู่ไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะมาเป็นโจรในเซิร์ฟนี้กันผมจะไปไล่ต่อยคนอื่นจนกว่าจะมีคนเนี่ย มาลุมแก๊งผมนะครับผมอยากโดนแก๊งว่ะอืม อืมอืมอืม มาดิมาดิ ปีชี่ปะเนี่ยเฮ้ยอ้าวเขาตายแล้วอะผมขอโทษทำไมผมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันจะไม่มีใครสู้กลับเลยวะ เออผมเข้ามาในเซิร์ฟเฮ้ยเซิร์ฟนี้มีแก๊งอื่นว่ะ ต้องจัดแล้วแหละผมว่า อันดับแรกขอปลอมตัวก่อนนะมีคนจำได้ เฮ้ยอุ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ยเขาเปิดผมก่อนแล้วอ่ะโอ้ย เอาอ่ะเฮ้ย วาลฮาร่า วาลฮาร่ามันแค้นเอ้ย จะกดต่อยถอดหน้ากากเฉย ไอ้แก๊งนี้มันแค้นแก๊งผมว่ะฮะ คู่อริ เจอคู่อริเฉยโอ้ย มาเลยครับ มันจะต่อยกันโดนไหมเนี่ยอืมอืมอู้โดนแล้วเฮ้ย อืม มาดิ อู้ เขามีเพื่อนอีกคนนึงอยู่ในเซิร์ฟนะครับเรียกเพื่อนมาดิ อืม โอ้ยไม่โดนได้ไงวะแน่ ผมถึงเกลียดเซิร์ฟ lag อืมอืม อืมอืม จับพุ่มเขาให้ มาดิครับ อย่าสู้กับพี่น้อง อ่า เล่นลิ้นน่ะเล่นลิ้น โอ้โหไม่โดนเลยเซิร์ฟนี้ไอ้ skill เมื่อกี้แม่งเซิร์ฟ lag โดนยากนะครับ อู้ อืม เฮ้ยจะแพ้คน lag เหรอฮะ อืมเอา เขาแตดไม่ตันนี่หว่า แล้วผมเข้ามาในเซิร์ฟใหม่อะ เจอหัวหน้า clan แบ็กดากอนว่ะครับ ไคจูชิบะดิดากอนว่ะ อืมต้องไปท้าเขาหนึ่งหนึ่งแล้วปะเนี่ย ดูดิมันจะมีใครโค่นผมได้เนี่ยฮะ ในที่สุดผมก็หาเขาเจอ แล้วเมื่อไหร่มันจะยึดฐานเสร็จเนี่ย
お前はもう死んでいる。何？
เมื่อกี้กดผิด <laughs> อู้ เริ่มเลยเหรออู้อู้อู้ อืม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมากวน มากวนคนกำลังยึดฐานอยู่อืมไอ้เขาเปลี่ยนเป็นอะไรวะน่ะคาเปโอล่า คาโปเอล่าอืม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  นี่เราโอ้โหใช้เป็น skill แหม อู้ อุ้ย take down เอา skill พุ่งไม่ยอมพุ่ง อืม โอ้โหแล้ว hitbox hitbox <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ยเซิร์ฟ lag อืมนี่ไงล่ะ เป็นไง อืม อืม อืมอู้โดนได้ไงอ่ะอืม โอ๊ยโอ้ยเซิร์ฟแม่ง lag delay อีกแล้ว โอ้ นี่เรา ผมจะต้องโค่นเทรนเนอร์ของผมให้ได้ อืม มาเข้ามา โอ้ยทำอะไรวะนะ <laughs> skill counter แล้วเขาไม่ยอมเข้ามาหาผมอ่ะ อืมอืมอืม อืม มาดิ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 อืม ตายซะอืมอืม แล้วทำไมเหมือนเขาไม่เอาจริงเลยวะ โอ้ เขาไม่ได้เอาจริงปะเนี่ย เออเขาไม่ได้เอาจริงหรือเปล่าอืมอืม ทำไมไม่สู้จริงๆจังๆฮะอุ้ย เอาจริงหน่อยได้ไหมครับ อืม อืมโอ้โห hitbox อืมอืมอืม เออ stamina มันกินอย่างเยอะ take down อู้ นี่เราอุ้ยกด footwork ไม่ติด มา อืมอืม โอ้ยถึกจังวะ อืมเออ ขอเงินหน่อยละกัน <laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่า เขาสู้ตอนเลือดไม่เต็มหลอดนะครับ ก็ น่าจะจริงนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เขาตายง่ายมากเลยนะครับ วันวีวันหนึ่งหนึ่งกับคนในแก๊งของผมดีกว่าไหมสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปคืนคุณมังกรเมื่อกี้หัวหน้า clan แบ็กดากอนขอบคุณมากครับ เอามา งำทับอีโบ เล่นโลกอยู่ปะเนี่ย เริ่มเลย นี่คือวิธีการสู้ในเซิร์ฟ lag อืม อืม อืมโอ้โห hitbox ผมจะแนะนำให้นะ วิธีการสู้ในเซิร์ฟ lag เนี่ย ถ้าต่อยไม่โดนหมัดหนึ่งแล้วเนี่ย ให้วิ่งออกมาเลย เพราะยังไงมันก็ไม่โดนหรอก เอาหมัดแรกให้มันโดนนะครับ แล้วค่อยต่อยหมัดอื่นต่อ นั่นแหละ แล้วเซิร์ฟ lag มันทำ combo ต่อกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามัน lag อะไรวะน่ะ skill มันชอบ bug อ่ะ โดนแล้วนะโดนแล้วนะ อืม อู้นี่แล้ว <laughs> เขาไม่เข้ามาโดนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้ ไอ้แจ๊ค come for my money อืม อืม อืมโอ้ อืม เฮ้ย โอ้แดดต่อยไม่ได้ ทำไมผมแดดไม่ออกวะ อืม อืม นี่แล้วจับทุ่มให้ เต่าอย่างนั้นละกัน ออกมาดิอืม ผมชอบนะเกมเนี้ยแต่เซิร์ฟมัน lag มันสู้ยากเนี่ยครับ เซิร์ฟ lag แล้วมันสู้ยากอะไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันก็มันก็ต่อยผมโดนยากเหมือนกันนะถ้าเกิดผม lag เนี่ย แต่ผมจะต่อยมันโดนยากกว่าไงดูดิ อืม skill ไม่โดนด้วยอืม อืม อืมอืม อืม combo เนี่ยทำได้แค่อยู่ combo เดียวเนี่ย ผมมีอยู่ combo เดียวเนี่ยว่ะ จี จี คืนเงินเขาก่อนนะครับ โอ้นั่งรอสุภาพมาก <laughs> สองแปดสองสี่ใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะครับเอาไป Take your money เอา ก็เป็นไงบ้างทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆที่ผมมาไล่ต่อยคนให้ดูเล่นๆแก้เบื่อกันเฉยๆนะครับเพื่อเป็นการขอโทษ ที่เวฟที่แล้วเนี่ยผมลืมตื่นขึ้นมาเอาทุกคนเข้านะครับนั่นแหละผมพูดจริงนะ ไอ้ที่เห็นผมนั่งเล่น Valorant อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ผมนะครับ ไอ้ที่เห็น Discord มันออนไลน์ Valorant เนี่ยมันเป็นน้องผมเล่นผมนอนไปแล้วตั้งแต่สองทุ่มอ่ะก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาไว้ได้ครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวจากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ